นี่ค่ะ วันนี้ทางร้าน omamorihappylove นะคะ จะมารีวิวเครื่องรางความรักซากุระนะคะ เป็นเครื่องรางความรักสำหรับคนโสดนะคะ นี่เป็นเครื่องรางสีหวานแหววเนาะ ใครที่รู้สึกเหงาๆนะคะ แบบว่าอยากมีแฟนจังเลย เครื่องรางชิ้นนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้นปังขึ้นนะคะ มีเสน่ห์แด่ผู้พกพานะคะ เป็นที่รักที่เอ็นดูนะจ๊ะ ใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะ ID Line นะคะ usagi_cat นะคะ IG ของเรานะคะ omamori_happylove นะคะ Twitter นะคะ @omamorihappy จ้า ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาเลยนะคะ TikTok ก็มีนะคะ @omamorihappylove จ้า โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ